สมองคนเราเนี่ย เวลามันคิดลบนะ มันมีแต่เรื่องลบๆทั้งวันอ่ะ Old path ก็คือเส้นทางเก่าที่มันอยู่ มันเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ทางเก่าๆเลยเส้นทางเดิมๆ พอมีเรื่องบ้าๆบอๆบ้าๆบอๆเข้ามาในชีวิตเราจะพูดว่าไงครับ ซวย ยาก แย่ แพ้ทำไมกู ชิบหายแล้ว เนี่ย มันจะมีแต่เรื่องลบๆลบๆเป็นสันดานเลย เป็นความเคยชินเลย จิตคุณก็ตกอยู่ตลอดเวลา เราเอาใหม่นะ เรามาดูหลักการโปรแกรมตัวเองนะครับเขาเรียกว่า Neuro Linguistic Programming มันเป็น Linguistic ยังไง Linguistic คือภาษานี่ฮะ ใส่ภาษาใหม่เข้าไปครับ พอมีเรื่องบ้าๆบอมาให้พูดว่าไงครับ ว่าง ใจฉันว่าง ใจฉันว่าง ฉันโชคดี ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนสำเร็จสำเร็จสำเร็จทำได้ทำได้ทำได้ ใจฉันว่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปสำเร็จสำเร็จสำเร็จใจฉันว่าง พูดเพื่อให้ไอ้ร่องเก่าเนี่ย ไม่เอามันทำลายมันไป เราจะโปรแกรมมันใหม่ linguistic program เนี่ยคือภาษาเห็นไหมภาษาที่เราจะโปรแกรมสมองคือ neuron เนี่ย neuron ใช่ไหมครับเขาเลยเรียกว่า neuro linguistic programming เราใส่เรื่องดีๆเข้าไป ใส่แต่เรื่องดีๆเข้าไป dendrite axon ก็จะเชื่อมกันเฉพาะสิ่งที่เป็นดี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 เกิดเป็น new path หรือเส้นทางใหม่ของสมอง เกิดเป็นพฤติกรรมใหม่วิธีคิดใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาเจอเรื่องแย่ๆให้พูดว่าไงครับ โชคดีชิบเป๋งเลยที่เจอ เฮ้ยกูได้เรียนรู้แล้วว่า ขอบใจพวกมึง ขอบคุณทุกคน ขอบใจขอบคุณ งานนี้สำเร็จแน่นอนสำเร็จสำเร็จมันทำได้ฉันทำได้ ฉันฉลาด ฉันโอเค ทุกคนโอเค ไม่มีใครไม่โอเคเลยโอเค ทุกคนทุกคน